สวัสดีค่ะ ชาวพิจิก ลัคนาราศีพิจิก ดูได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ ขอต้อนรับชาวพิจิกเข้าสู่ channel นาย tarot พยากรณ์ by ครูเอค่ะ ดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่วันนี้จะขอมารับหน้าที่เป็นตัวแทนของชาวพิจิก เลือกไพ่เพื่อขอให้ไพ่ทาโร่ทำนายดวงชะตาของชาวพิจิก ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ การทำนายนี้นะคะ จะเป็นการทำนายแบบโดยรวมดูได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ ไพ่จะทำนายสิ่งใดให้กับชาวพิจิกในเรื่องของโชคลาภ การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ การเดินทาง สิบ ใบต่อไปนี้ที่ดิฉันจะขอเป็นตัวแทนของชาวพิจิกเลือกไพ่เพื่อขอให้ไพ่ส่งพลังงานบวก มาทำนายดวงชะตาของชาวพิจิกในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ สิ่งใดที่เป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของชาวพิจิกในเดือนสิงหาคม หรือจะเป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการที่จะให้คำปรึกษาหรือคำเตือนให้กับชาว ราศีพิจิกนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ทำนายแบบทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ หากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวเป็นดวงชะตาของท่านเอง ก็สามารถที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ ดิฉันรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู สามารถที่จะแอดไลน์มาได้ ดิฉันแปะลิงก์ไลน์ไว้ที่ description นะคะ หรือจะแอดมาที่ ไอ ดี ไลน์ แอด เก้า ที เอ อาร์ โอ ที นะคะ ก็คือ แอด นาย tarot นั่นเองค่ะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ทำนายดวงชะตาของชาวพิจิกในเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็น อี พี หนึ่ง เป็นการทำนายทั้งเดือนนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ขออนุญาตนะคะ ขอเป็นตัวแทนของชาวพิจิก ดิฉันจะนึกถึงชาวพิจิก และถือได้ว่าเขาได้มาอยู่ณตรงนี้แล้วเลือกไพ่แทนชาวพิจิก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ สิบใบต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ไพ่ทาโร่ส่งพลังงานจากจักรวาลมาที่หน้าไพ่และดิฉันจะทำหน้าที่อ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานนั้นถึงคุณค่ะ Three of Pentacles Strength Temperance Queen of Swords Eight of Wands Hangman Six of Pentacles Nine of Wands Nine of King of Wands and the last one, Six of Swords.
ค่ะ สำหรับ การทำนายที่ไพ่ได้แจ้งออกมา เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น กับชาวพิจิกในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ไพ่ใบแรกตัวตนของชาวพิจิกนะคะ ได้ไพ่ Three of Pentacles สามเหรียญหมายความว่าการงานธุรกิจที่สามารถทำได้หลายอย่างไปพร้อมๆกัน หรือการทำงานที่ได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ หรือเป็นการทำธุรกิจแบบร่วมหุ้นกันนะคะ หลายๆคนก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสดีที่ชาวพิจิกจะได้มีรายได้เข้ามาหลายๆทางนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ สภาพแวดล้อม Strength ไพ่ Strength คือไพ่แห่งพละกำลัง ไพ่แห่งอำนาจ ดังนั้นชาวพิจิกโดยเฉพาะ ชาวพิจิกผู้หญิงนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ถือได้ว่าคุณจะรู้สึกถึงความอยู่เหนือผู้อื่น โดยเฉพาะอยู่เหนือคนในบ้าน ผู้ชายในบ้าน หรือสามี หรือคนรักของคุณนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเขายอมคุณ คุณจะรู้สึกว่าเขาไม่กล้ากระด้างกระเดือง หรือขัดเขืองขัดขืนอะไรกับคุณนะคะ ก็ถือได้ว่าใหญ่ในบ้านทีเดียวเลยนะคะ ยอม ส่วนคุณผู้ชายหรือคนทั่วๆไปนะคะไพ่ Strength ขึ้น ถ้าคุณผู้ชายก็จะเป็นลักษณะของนารีอุปถัมภ์เดือนนี้เดือนสิงหาคมนี้ คุณจะรู้สึกว่าผู้หญิงจะค่อนข้างที่จะเอ็นดูคุณช่วยเหลือคุณนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งเลยนะคะสำหรับใบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ คุณพิจิกบางท่านอาจจะรอคอยการเปลี่ยนแปลง อยากให้ชีวิตของตัวเอง มัน เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง มันไม่ย่ำอยู่กับที่ มันไปไหนสักที อาจจะบางทีอาจจะรอที่จะย้ายที่อยู่อาศัยหรือย้ายงานนะคะ คุณกำลังรอคอยสิ่งที่มันใหม่ๆ ไม่เหมือนเดิม ให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณค่ะ ชาวพิจิกบางท่านนะคะ อาจจะอยู่ในสถานะ โสดรอบสองนะคะ เป็นม่าย เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว หรือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ตอนนี้คุณรับ สถานการณ์ที่คุณจะต้องเข้มแข็ง strong นะคะ และก็เป็นที่พึ่งให้กับ บุตรบริวารของคุณ เป็นหัวหน้าครอบครัว ดูแล protect และ support ครอบครัวของคุณนะคะ และคุณก็สามารถทำได้ดีด้วย ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมาก มันเกินกำลังของคุณ แต่คุณก็ไม่เคยถอยค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่มีหัวใจที่เข้มแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ มาถึงเรื่องการงานธุรกิจของชาวพิจิกในเดือนสิงหาคมนี้ การงานเป็นไปด้วยดี ราบรื่น เจริญเติบโต ธุรกิจมีการขยายงานเพิ่มมากขึ้น อาจจะมีงานมากขึ้น มีลูกค้ามากขึ้นนะคะ ถึงแม้สถานการณ์ในตอนนี้มันจะไม่ค่อยดีนัก โควิดเข้ามาทำให้เศรษฐกิจย่ำแย่ การงานบางคนถึงขั้นหยุดชะงัก ไม่มีงาน ออกจากงาน ธุรกิจบางตัวถึงขั้นปิดตัวไป แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นที่มันมีผลกระทบกับคนทุกคนนะคะ ในดีมีเสียในเสียมีดี ในวิกฤตก็มีโอกาส ท่าน ชาวพิจิกบางท่านบางคนกลับเป็นโอกาสที่มีงานเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะขายออนไลน์ เป็นไปตามสถานการณ์นะคะ ช่วงนี้คนออกบ้านไม่ค่อยได้ แต่คนช้อปปิ้งออนไลน์กันกระจายนะคะ เพราะดังนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวพิจิกบางคนงานการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขยายผลเตลิบโตนะคะ เตลิบโตไปเลยทีเดียวเลยนะคะ ต่อไปค่ะ Hangman Hangman เป็นไพ่แห่งความทนนะคะ คุณพิจิกบางท่านบางคนอาจจะต้องทนกับสภาวะที่กล้ำกลืนฝืนทน เช่น ทนกับสภาพหนี้ บางคนทนกับความทุกข์ที่ถูกทิ้ง ถูกเท ผิดหวัง สูญเสียนะคะ มันเป็นเคราะห์กรรมที่เกิดขึ้นกับบางท่านบางคนในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นท่านอดทนไว้ มีความหวังไว้ เวลาที่มีทุกข์มีเคราะห์นะคะ โบราณบอกว่าให้อยู่นิ่งๆ อย่างมีสติ สวดมนต์ไหว้พระเพื่อที่จะคามดาวตัวเอง สงบจิตสงบใจ เพราะถ้ายิ่งเคราะห์ร้าย ยิ่งร้อนรนนะคะ ยิ่งวิ่ง มันก็จะยิ่งเจ็บ มันก็จะยิ่งพันตัวไปกันใหญ่เลย ยิ่งวุ่นวาย เพราะฉะนั้นคราวเคราะห์ก็ยิ่งให้นิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แต่สำหรับบางท่านบางคนเนี่ยถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะยอมเสียสละ ยอมที่จะสละตัดทิ้ง สิ่งไม่ดีบางอย่าง ที่มันเป็นปัญหาในชีวิตของคุณตัดมันทิ้งไป อะไรที่มันเป็นอุปสรรคขัดขวางความสุขและความก้าวหน้าในชีวิตคุณ ตัดมันทิ้งออกไป ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะ ตัดอกตัดใจ ยอมสละตัดมันทิ้งไป เพื่อให้ชีวิตของคุณได้พบกับ สิ่งใหม่ๆ ความหวังใหม่ และ อะไรที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ ที่ทดแทนสิ่งเก่าที่ทิ้งไป ที่มันดีกว่าค่ะ คุณพิจิกคะ ในเดือนสิงหาคมนี้อาจจะมีใครบางคนมายืมเงิน มาขอพึ่งพาอาศัยคุณ มายืมเงินคุณนะคะ ถ้าคุณใจดี คุณช่วยเหลือ คุณช่วยได้ โดยที่คุณไม่เดือดร้อน คุณก็ช่วยไปเถอะค่ะ สถานการณ์แบบนี้คนต้องการความช่วยเหลือนะคะ ดิฉัน มีเหตุการณ์อยู่อย่างหนึ่งก็คือช่วยเหลือคนโดยที่เป็นอุบัติเหตุนะคะ ดิฉันโอนเงินเข้า เอ่อ True Wallet เพื่อที่จะจ่ายเงินให้กับทาง เซเว่น อีเลฟเว่น ซื้อของ ปรากฏว่าพิมพ์เลขโทรศัพท์ที่ผูกกับภู เอ่อ True Wallet ผิด โอนไป สองร้อย นะคะ ปรากฏว่าโอนผิด ดิฉันคิดว่า อ่ะ ถึงเวลาที่ดิฉันต้องทำบุญแล้วล่ะนะคะ ก็อาจจะถ้าเกิดปลายสายที่ดิฉันโอนไปนั้น เขากำลังตกงาน เขากำลังทุกข์ เขากำลังไม่มีเงิน แล้วมีคนโอนผิดเข้าไปให้เขา สองร้อย บาท เขาสามารถใช้เงินเนี้ยซื้ออาหารกินได้ในวันนี้ ดิฉันก็ดีใจค่ะ ถือได้ว่าได้ทำบุญโดยอุบัติเหตุนะคะ ต่อไปค่ะ Knight of Wands Knight of Wands คือคนที่ชอบที่จะใฝ่หาความรู้ ใฝ่หาประสบการณ์ มี มีความกระตือรือร้น เป็นคนแอคทีฟนะคะ อยู่นิ่งเฉยไม่ได้ มักที่จะชอบที่จะออกไปนะคะ อาจการออกไปครั้งนี้อาจจะออกไปนอกบ้านก็เป็นไปได้นะคะ หรือการออกท่องโลกทางอินเทอร์เน็ต เพื่อที่จะค้นหาความรู้ ค้นหาประสบการณ์ ได้เปิดโลกกว้าง ได้มีหนทาง ได้มีไอเดีย ได้มีแนวคิดที่จะนำมาทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ย มันมีหนทางที่จะก้าวไปในด้านอาชีพ หรือวิถีการเดินของชีวิตที่มันเต็มไปด้วยประสบการณ์ เพราะสิ่งที่ดีที่สุดของการเพิ่มพูนทักษะของเราก็คือการได้รับประสบการณ์นั่นเอง ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นมาแล้ว คุณอยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้ว คุณต้อง แอคทีฟ นะคะ จะมีการ แอคทีฟ เกิดขึ้นมาในดวงชะตาของคุณ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณอยู่เฉยนิ่งๆไม่ได้ นอนเฉยๆอยู่ในบ้านไม่ได้ละ คุณจะต้องทำอะไรที่มันเป็นการ เอ่อ เปิดโอกาสให้กับตัวเอง หาทางออกให้กับบางปัญหานะคะของตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องของการงานธุรกิจนะคะ คุณพิจิกบางท่านบางคนอยากจะทำงาน อยากจะบริหารงานให้มันก้าวหน้า ให้มันดี ให้มันเติบโตนะคะ คุณมีความตั้งใจดีมากเลยในเรื่องของการงานนะคะ เพราะฉะนั้นการงานของคุณน่ะก็จะประสบความสำเร็จผ่านไปด้วยดี ใครที่กำลังมีปัญหานะคะ คุณออกมาคิดออกมาลงมือทำนะคะ ถ้าถ้าคุณคิดเฉยๆแล้วคุณไม่ลงมือทำเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าคุณคิดวางแผน ศึกษาหาความรู้ก่อนนะคะ แล้วจากนั้นคุณมาวางแผนและลงมือทำนะคะ planning and after that take action นะคะ take action ลงไปเสร็จแล้วเนี่ย คุณก็จะเห็นผลแล้วค่ะว่า ธุรกิจการงานของคุณนั้นมันสามารถที่จะรันไปได้ และถ้ามันมีโจทย์อะไรเข้ามานะคะ เป็นปัญหาเป็นอุปสรรค หรือเป็นข้ออะไรที่คุณจะต้องแก้ไข คุณก็ไปศึกษาหาความรู้แล้วนำมาแก้ไขพัฒนางาน ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ ธุรกิจการงานของคุณมีหรือมันจะย่ำอยู่กับที่นะคะ มันก็จะต้องก้าวต่อไป ก้าวต่อไป เจริญไปเรื่อยๆ เจริญไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ นี่แหละ เพราะคุณเป็นคนแบบนี้ เพราะคุณทำแบบนี้ ธุรกิจของคุณถึงได้สามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤต การงานของคุณที่มีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ พัฒนางานเสมอ มันก็จะช่วยทำให้คุณอยู่ในองค์กรได้อย่างสง่างาม และมีการเอ่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เจริญก้าวหน้าในสถานะการทำงานของคุณนะคะ คุณพิจิกคะ คุณพิจิกที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยไปตรวจสอบในเรื่องของบัญชีนะคะ แล้วก็ลองดูซิว่าลูกน้องของคุณบริวารของคุณนั้นมีความซื่อสัตย์กับคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าพบบางสิ่งบางอย่างที่เป็นรูรั่วนะคะ มีการยักยอก คุณก็สามารถที่จะแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะ ไพ่เขาเตือนมาแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้สำหรับคนที่มีธุรกิจก็ให้ไปดูเรื่องในในเรื่องของเอ่อ ลูกน้องลูกจ้างที่ซื่อสัตย์หรือไม่ต้องไปตรวจเช็คดูนะคะ และสำหรับคนทั่วๆไปนั้นนะคะ ที่ทำงานปกติหรือคนทั่วๆไปเนี่ยใบนี้นะคะไพ่หก ดาบ แปลว่าคุณอาจจะเจอกับปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณจะต้องทนรอให้มันผ่านพ้นไป มันเป็นความทุกข์ที่เข้ามา และเราจะต้องอยู่กับมันไปสักระยะหนึ่ง เหมือนคุณนั่งเรือไปกับดาบที่มันทิ่มเรือเนี่ยค่ะนะคะ เขาก็จะพายพาคุณไปได้อย่างช้าๆ ช้าๆ กว่าคุณจะถึงฝั่ง มันก็คงจะใช้เวลานานมากกว่าเรือที่ไม่มีดาบ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นดังนั้นสิ่งที่คุณทำก็คือคุณจะต้องมีสติอดทน และก็อยู่กับสภาวะที่มันตึงเครียดนี้ไปสักระยะหนึ่ง จากนั้นคุณก็จะถึงฝั่งพ้นทุกข์ก้าวออกจากเรือแห่งความทุกข์นี้ไปได้ค่ะ เอาละค่ะ คุณพิจิกคะ ในเดือนสิงหาคมนี้มีทั้งเรื่องของการเงิน แหล่งที่มาของรายได้นะคะ อาชีพ ธุรกิจที่จะเข้ามาหาคุณในหลายๆทางนะคะ ในเรื่องของครอบครัวคุณก็เป็นคนที่ strong นะคะ ดูแล support ครอบครัวดี จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ คุณจะมีการพัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้น ทำให้ธุรกิจการงานของคุณมันสามารถที่จะก้าวข้ามอุปสรรคหรือปัญหาไปได้นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องไปสำรวจตรวจสอบ และต้องทนกับสภาวะบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีบางอย่างที่คุณจะต้องตัดทิ้งไปในชีวิตเพื่อให้เกิดสิ่งดีๆ เหมือนเราตัดก้อนเนื้อร้ายทิ้งออกไป แล้วจากนั้นสุขภาพเราจะดีขึ้น และเราก็จะมีชีวิตที่มันแข็งแรง มันเข้มแข็ง และสามารถที่จะมีความสุขได้นะคะ ต่อไปนะคะ ดิฉันจะขอถามไพ่เป็นพิเศษค่ะ ว่าในบางจุดที่เรามีความสงสัยว่าที่มันไม่ดี หรือเราจะต้องทุกข์ทนหรือเจอกับอุปสรรคนั้น มันคืออะไร ขอคำอธิบายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่นะคะ เราจะมาดูไพ่ใบนี้กันก่อนนะคะ The Hangman ขอคำอธิบาย Hangman หน่อยค่ะ โอ้ ค่อนข้างที่จะหนักหนาเอาการอยู่นะคะ The Death คู่กับ Hangman นะคะ อาจจะมีการสูญเสีย อาจจะมีการสูญเสียนะคะ ซึ่งการสูญเสียนี้ อาจจะทำให้คุณต้องรู้สึกว่ามันเศร้า มันอาจจะไม่ใช่ความตายก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณ การจากไป การตาย การพังนะคะ ที่คุณรู้สึกว่า ไม่น่าเลย เสียเงินอีกแล้ว เจ็บปวดจังเลย เศร้าใจจังเลย อาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณ แต่คุณคะ เกิดแก่เจ็บตาย เป็นของธรรมดา ทรัพย์อยู่กับเรา มันก็หมดได้ ไม่มีอะไรที่อยู่กับเราไปตลอด ชั่วกาลปวสานนะคะ ทุกสิ่งเป็นอนิจจัง เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปค่ะ เพียงแค่นี้ถ้าเราทำใจได้ เราก็จะไม่เศร้ามาก เราก็จะไม่อยู่ในความทุกข์นานค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาดูเรื่อง เรื่องไหนกันดีคะ อ่า เรื่องนี้บ้างค่ะ Queen of Swords นี่คืออะไร ขอคำขยาย Queen of Swords หน่อยค่ะ อ๋อ เรื่องของความรัก คุณพิจิก บางท่านบางคนที่ดิฉันได้กล่าวไปว่าคุณอาจจะอยู่ในสถานะไม่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เพราะว่าเรื่องของความรักนะคะ มันหล่อหลอมให้คุณได้มีประสบการณ์ ซึ่งประสบการณ์ร้ายๆ มันจะหล่อหลอมให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งแกร่งขึ้น และคุณก็จะฉลาดขึ้นนะคะ ประสบการณ์ความรักที่ผ่านมาหล่อหลอมให้คุณเนี่ยเป็นคนที่สตรองมากขึ้น และคุณก็จะต้องมีความรับผิดชอบในความรักกับ บุตรและบริวารและครอบครัวนะคะ คุณเป็นคนเข้มแข็งมากๆนะคะสำหรับชาวพิจิก ต่อไปค่ะ เราจะมาดูในเรื่องของใบนี้กันบ้างนะคะ ใบสุดท้ายเรื่องหกดาบความทุกข์ทน ขอคำอธิบายคืออะไรเอ่ย เรื่องเงินเรื่องทองนะคะ เรื่องเงินเรื่องทอง เพราะฉะนั้นเรื่องบัญชีสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ คุณไปสำรวจตรวจสอบเนาะ เรื่องบัญชี เรื่องการเงินการทอง มีการยักยอก หรือมีการทำข้อผิดพลาดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการบัญชีบ้างนะคะ คนทั่วๆไปก็อาจจะต้องมีเรื่องของความ เอ่อ ทนในเรื่องของการเงินที่มันขัดสนไม่คล่องตัวบ้างนะคะ สำหรับชาวพิจิกค่ะ เอ่อ เรื่องความรักไม่ออกเลยนะคะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมโดยทั่วไปนี้ ไม่ออกไม่ใช่ไม่มีความรักนะ แต่การที่ไพ่ไม่ออกก็คือโอกาสที่จะจับไพ่ได้แค่ สิบ ใบ สิ่งที่ไพ่จะบอกคือ สิบ สิ่งที่จะบอก แต่ในชีวิตของคนเราเนี่ยในหนึ่งเดือนน่ะมันเกิดเรื่องขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะคะ ดังนั้นก็ดิฉันถึงได้แบ่งออกเป็น สาม อี พี นะคะ อี พี แรกดูครอบคลุมทั้งเดือน อี พี ที่สอง ดูครึ่งเดือนแรกนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหา อี พี ที่สาม ดูครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็คือ สิบหก ถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ก็ติดตามกันไว้นะคะ จะได้มาอ่านหน้าไพ่ส่งพลังงานบวกถึงคุณในทุกๆครั้งที่ดิฉันอัพคลิปออกมาเพื่อที่จะทำนายชี้แนะแนวทางและให้ความหวังให้กำลังใจกับคุณค่ะ ก็กดติดตามกันไว้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ตามติดตามดิฉันนะคะ เราก็จะได้มาบอกกล่าวเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นเป็นการ เอ่อ ไกด์นำนะคะ ในการดำเนินชีวิต ให้มันมีสติให้มันมีความหวังนั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปขอดูเรื่องของความรักค่ะ ถ้าเรื่องของความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง ความรัก อ่ะ ดิฉันจะวางตรงนี้นะคะ ความรักของชาวพิจิกในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรบ้างคะ อืม ความรักของชาวพิจิก ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ความรักของคุณอาจจะไม่หวานไม่ราบรื่น เท่าไหร่นักนะคะ พอที่จะไปได้ บางคู่บางคนอาจมีปากเสียงกัน บางคู่บางคน อาจจะ มีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายต้องดูแลกันนะคะ และ บางคู่บางคนก็อาจจะมีเรื่องของหัวร้อน หัวเสีย อารมณ์ร้อนใส่กันนะคะ ก็ มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ลิ้นกับฟันอยู่ด้วยกันมันก็ต้องกระทบกันเป็นของธรรมดาค่ะ ขอดูเรื่องของโชคลาภบ้างค่ะ จะมีโชคลาภจากทางไหนไหมคะ สำหรับชาวสิงห์โชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับเรื่องของโชคลาภของชาว เอ่อ ดิฉันขออภัยนะคะ พูดถึงชาวสิงห์เมื่อสักครู่นี้ ชาวพิจิก โชคลาภของชาวพิจิกนะคะ คุณเป็นคนที่ขยันทำงานอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น การที่คุณจะมุ่งเน้นว่าอยากสร้างฐานะให้มันมั่นคงเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ แล้วก็คุณก็เป็นคนที่มีไอเดียดี มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถที่จะพลิกแพลงเทคนิควิธีการในการที่จะ พัฒนาอาชีพ แหล่งรายได้ วิธีการหาเงินให้มันเข้ามาหาคุณได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็คุณก็เป็นคนมีเสน่ห์ มีเมตตามหานิยมด้วยนะคะ แล้วคุณก็ยังสามารถที่จะเก็บเงินมัธยัสถ์นะคะ ไพ่ใบนี้เตือนว่าเวลาหาเงินมาได้แล้วเนี่ยต้อง เก็บเงินมัธยัสถ์นะคะ เพราะว่าเงินของเราเนี่ยอาบเหงื่อต่างน้ำทำมาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะจ่ายจะใช้อะไรออกไปก็ขอให้ระมัดระวังและใช้ให้มันคุ้มค่านะคะ ถ้าไม่จำเป็นต้องใช้ก็เอามาเก็บไว้เพื่อที่จะสร้างความมั่นคง ให้กับชีวิตต่อไปค่ะ ค่ะ ถ้าหากคุณชอบการทำนายสไตล์การทำนายไพ่ทาโร่ของดิฉัน ซึ่งใช้ประสบการณ์ ยี่สิบห้า ปีที่ดิฉันอยู่กับไพ่ทาโร่มาตั้งแต่สมัยดิฉันเนี่ยเรียนอยู่มหาลัยนะคะ ดิฉันมาอ่านหน้าไพ่เพื่อสื่อพลังงานบวกให้กับคุณ ถ้าหากมีข้อไหนที่เป็นข้อบกพร่อง เป็นความทุกข์ เป็นอุปสรรค ดิฉันพยายามที่จะหาหน้าไพ่เพื่อที่จะเอามาแก้ไขสถานการณ์นะคะ และมาเตือน แต่สิ่งไหนที่เป็นดี สิ่งดีๆที่ออกมา ก็ถือได้ว่าอ่านแล้วสื่อพลังงานบวกส่งถึงคุณ คุณจะได้มีกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิตต่อไปในเดือนสิงหาคมนี้ได้อย่างมีความหวังและมีความสุขนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมการทำนายไพ่ทาโร่ของดิฉันครูเอ ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่หากชอบการทำนายของดิฉันกดไลค์ให้กำลังใจครูเอด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน ใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากไว้นะคะ ถ้าชอบการทำนายและพลังงานบวกที่ดิฉันสื่อให้กับคุณก็กดติดตามกันไว้ค่ะ ติดตามชม เอ่อ อี พี ที่สองนะคะ ดูดวง ราศีพิจิกในเดือนสิงหาคม อี พี สอง คลิปที่จะทำระหว่าง หนึ่ง สิงหาถึง สิบห้า สิงหาคมนะคะ ก็ติดตามด้วยนะคะ ดิฉันจะมาสื่อพลังงานบวกให้กำลังใจคุณกันอีกในคลิป อี พี สอง ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ